นักศึกษา สำหรับรายวิชาวิจัยทางการบัญชีหรือ Accounting Research นั้น โดยลักษณะของ รายวิชานี้ เป็นการศึกษาความหมาย บทบาท และก็ความสำคัญ รวมถึงประโยชน์ของการวิจัยทางการบัญชี มุ่งเน้นให้นักบัญชีนั้น มีจรรยาบรรณ เป็นนักวิจัย ซึ่ง การทำงานด้านการวิจัยนั้นจะมีขั้นตอนและวิธีการดำเนินการวิจัย การปฏิบัติ การวิจัยทางด้านการบัญชีนั้น โดยปกติ จะต้องมีการกำหนดโครงร่าง และมีการกำหนดวัตถุประสงค์ หรือจะต้องมีการตั้งสมมติฐานในการวิจัย จากนั้น เราจะต้องทำการเก็บรวบรวมข้อมูล การประยุกต์ใช้สถิติ เพื่อนำมาวิเคราะห์ข้อมูลที่เราได้เก็บรวบรวม ให้สอดคล้อง จากนั้นจึงนำผลที่ได้ มาทำการเขียนรายงานการวิจัยและนำเสนอผลงานวิจัยในขั้นถัดมา โดยจุดมุ่งหมายหลักๆของรายวิชานี้ก็เพื่อที่ให้นักศึกษานั้น มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับลักษณะ และบทบาท ของการวิจัยทางการบัญชี โดย ให้นักศึกษานั้นสามารถที่จะกำหนดประเด็น งานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการบัญชี ได้อย่างเหมาะสม มีการกำหนดขั้นตอน ในการทำงาน ด้านการวิจัย สามารถเลือกใช้เครื่องมือ ในการทำวิจัย ตลอดจนศึกษาเกี่ยวกับคุณสมบัติ และ ความมีจรรยาบรรณ ของการเป็นนักวิจัยที่ดี 2. มุ่งให้นักศึกษานั้นมีทักษะในการที่จะรวบรวม วิเคราะห์ สังเคราะห์ข้อมูล เพื่อนำมาเขียนรายงานการวิจัย และ ได้มีการนำเสนองานวิจัยในขั้นสุดท้าย โดยที่การทำงานนั้น อาจจะทำอยู่ในรูปแบบของกิจกรรมปฏิบัติ ที่เราเรียกว่าเป็น task based activity การทำงานวิจัยนั้นเราจะให้มีการแบ่งกลุ่ม เพื่อที่จะ ได้มีการแบ่งงานกันทำและได้มีการทำการวิจัย ในรูปปฏิบัติจริง โดยเป็นการศึกษาถึงปัญหาความต้องการ และ การหาแนวทางการกำหนดวัตถุประสงค์ ตั้งสมมติฐาน และดำเนินการวิจัย เพื่อนำผลการวิจัยนั้นมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่องานทางด้านบัญชีต่อไป ที่กล่าวมาทั้งหมดนั้น เป็นการอธิบายภาพกว้างเกี่ยวกับรายวิชาวิจัยทางการบัญชี เพื่อให้นักศึกษานั้นได้ทราบในเบื้องต้น ในรายวิชานี้เราจะมุ่งเน้นในการทำวิจัยเพื่อพัฒนางานวิจัยทางด้านบัญชีจริงๆ โดยต่อไปเราจะมีการแบ่งกลุ่ม เพื่อที่จะทำการศึกษาหาประเด็นว่ามีความต้องการที่จะทำงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับงานบัญชีในเรื่องใดบ้างต่อไป ฉะนั้นวันนี้ขอสรุปเพียงแค่นี้ก่อน ขอบคุณครับ